ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel วันนี้ผมเล่นเกม Growgarden นะครับ หรือมาปลูกสวนนั่นเอง วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ วันนี้ผมทำ challenge คือ ผมต้อง เก็บ ผลไม้ทั้งหมด ใน ฟาร์มผม ทำ challenge นะ ต้องเก็บให้หมดนะครับ ไม่มีสัก ผมว่าไอ้ยากที่สุดนี่คือ อันนี้นะครับทุกคน ไอ้ แคคตัสนี่ ผมไม่รู้นะว่าผมจะเก็บได้เมื่อไหร่ ฮึบโอเคครับ อันนี้ได้แล้ว ผมมันยังมีอีกครับทุกคนแก๊บโอเค เมื่อกี้ผมเล่น obby มาผมเก่งขึ้นแล้ว โอเคเราน่าจะเก็บตัวแคคตัสหมดแล้วนะครับ แค่นี้เราก็ แต่ผม ถ้าอันไหนที่มันเป็นเรืองแสงนะผมจะไม่เก็บนะครับ ต้องเก็บให้หมดเลยนี่ เก็บให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปขายก่อนนะครับ มาดูครับว่าจะขายได้กี่บาท ต้องขายไปก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวในตัวเต็ม600,000ครับ ไม่เยอะนะครับเนี่ย ก็เยอะนะครับ ไม่ได้แย่ คือผมต้องเก็บก่อนเพราะว่า นี่ mango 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 ผมชอบมาก ต้องเอาไปขายเยอะๆครับ เราขึ้นดีกว่านี่ แล้วก็เก็บครับนี่ วิธีลับคือขึ้นที่สูงแล้วมันจะเก็บได้ ฮึบ ฮึบฮึบโอเคอันนี้มันเก็บละ ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวผมขอเอาอันที่ใหญ่ที่สุดออกมาก่อนนะครับ โอ้โหทุกคนดูสิครับ นี่นะครับ อันที่ใหญ่ที่สุด โอ้อ๋อนี่ครับไม่ใช่อันนี้ อันนี้คืออันที่ใหญ่ที่สุดครับทุกคน นี่ Frostfin mango ครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปขายกันครับแล้วได้กี่บาท 300,000ครับน้อยกว่าเมื่อกี้300,000นะครับ เราก็ต้องดูว่า seed อะไรมาขายด้วยนะครับ เผื่อเราจะเอาไปปลูกครับ โอ้โหไม่มี seed ดีๆเลยครับทุกคน ผมบอกแล้ว seed ดีๆมันหายาก ผมต้องไล่เก็บไปนะครับ อันไหนที่ผมล็อกผมก็ น่าจะเก็บไม่ได้แล้วครับ นี่ครับผมกำลังเก็บอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันในกระเป๋าผมเลยนะครับ ว่ามีเท่าไหร่แล้ว ก็วู้เท่าเมื่อกี้นะครับ เราเอา dragon fruit ออกมาก่อนนี่ครับ dragon fruit dragon fruit อันนี้คือต้นแรก dragon fruit ของผมเลยนะ ไม่มีอะไรเลย700,000ครับ เยอะกว่าเมื่อกี้100,000เอง ที่เป็นเนี่ยครับ ต้องเอา mango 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 มาขายนะครับ อึบอึบอึบโอเค ต้องเก็บมะพร้าวด้วยครับ ไม่งั้นมัน ไม่นับถือกฎนะครับ ต้องเก็บด้วยนะครับทุกคน โอเคครับนี่เก็บครับเก็บ ปึ๊บอ้าว อันนี้ผมเก็บไม่ได้ โอเคหมดแล้วต้นมะพร้าว โอเคนะครับแล้วก็เอาไปขายดูครับว่าในกระเป๋าผมมีอู้ทำไมมันเท่าเมื่อกี้ผมเลยอะ ผมว่านะมันน่าจะหายมั้งครับทุกคน โห40,000โอ้โห หนังน้อยนะครับอุ้ยอันนี้มันติดหัวใจนะครับเราต้องเอาไปให้คนอื่น เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเอา mango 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 มาเลย มาดูครับว่าเขาจะเอาไหม เขาไม่เอานี่คือผมร้องไห้นะ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาเพื่อนผมให้คนนี้ก็ได้นะ เขาไปไหนแล้วอะ ไหนครับทุกคนเขาไปไหนแล้ว ว่าโอ๊ยผมปีนอะไรเนี่ย โอ้เขาไปไหนแล้ว ดูครับทุกคนผมไม่เห็นเขาแล้ว ขึ้นไปที่สูงแป๊บนะครับทุกคน โอ้โหไม่มีเห็นเขาเลย เปลือกเขาอยู่ที่ซีดนะครับไม่ก็ไม่อยู่นี่ เขาอยู่ไหนครับทุกคน ไม่เป็นไรนะครับมีหัวใจไม่ในตัวไม่เป็นไร ก็เราเก็บไปเนี่ยแหละครับ เก็บไปเลยครับทุกคน ไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปแล้วครับ วู้ ก็เยอะอยู่นะครับเนี่ยเอาได้เวลาไปขายครับ อุ้ยอันนี้คืออะไรครับอันนี้มันติดสถานะเยอะมากเลยอะ ติด ไอ ชีวิตแล้วก็มูลแล้วก็มูลลิตแล้วก็ วู้ติดตั้ง3สถานะนะครับดูกันว่าวู้50,000ก็ไม่เยอะ เลยนะครับทุกคน
มาทุกคนครับ
ไม่อะไรมาขายเลยครับทุกคน โอ้โห รออีก1 นาทีนะครับทุกคนเพราะว่า มันจะ reset นะครับนี่ แล้วผมก็จะได้ seed เมล็ด มานะครับ นี่นะครับ อีก37วิครับผมจะ AFK ไปแล้วนะครับ AFK ดีกว่าครับเดี๋ยวเบื่อ อู้เพื่อนเหรอ มันน่าจะไม่ใช่นะครับ คนรู้อยู่แล้วว่าถ้าผมอยู่ข้างหลังนี้แบบนี้คืออะไร นี่ โอเคครับไปกัน โอ้โห mango ผมโตอีกแล้ว ไม่เอา ต้องเก็บก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมต้อง เก็บให้หมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ โอ้เก็บพริกด้วยเก็บครับเก็บพริกด้วยฮึบโอเค เดี๋ยวพริกอันนี้เรามาดูกันว่าในตัวเราเต็มยัง น่าจะยังไม่เต็มนะครับ เขาเก็บได้อีกโอเคอ่ะ คือไม่ได้ อ้าวไปเลยนะครับ เราติดบักปุ้มอ่ะ อันทะลุได้ด้วยเหรอ โอเคครับมันไม่หายมันหายบั๊กแล้ว ดูกันนะครับว่าที่จะวู้11 ก็ดีนะครับเนี่ย โอ้พริกนี่ผมมีหลายต้นนะ ผมจะทอกกับเขาผมไม่อยากให้เขาเลยสักนิดเดียว นะครับทุกคนโหนี่ค่ะนี่100,000อย่างน้อย เดี๋ยวเขาเอาอะไรมาเนี่ยครับ อู้เขาให้โคโคนัทกับเรานะครับขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณ อู้69อู้ใหญ่มากครับทุกคนเดี๋ยวเราเก็บไว้ที่เป็นสืบทอดดีกว่าครับ ใครจะไปเก็บล่ะครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ขายไปเลย เรียบร้อยแค่ 9,000 เอง มาดูครับว่ามันจะมีผลไม้อะไรขายไหม ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมโอ้ อันนี้โตอีกแล้ว นี่ผมต้องเก็บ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  โอเคโอเคโอเคครับทุกคนพริกเริ่มโตอีกแล้วพริกเริ่มโตอีกแล้วทุกคน พริกโตทำไม ก็โดนเก็บอยู่ดีแล้วเราก็รีบไปขายนะครับ เราจะไม่ต้องเสียเปรียบ อู้400,000ก็เยอะอยู่ครับผมอยากให้เขามากเลยอะ ลง ให้เขาแล้วนะครับเขาจะเอาไหมมาดูกัน โอเคนะครับเขาเอา นายพานแล้วเพื่อนฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย อู้เพื่อนใหม่นะครับเขาให้ด้วยเขารับด้วย ไม่อยากเชื่อผมเอาอันที่แย่ๆไปให้เขาเนี่ย โอเคนะครับแล้วก็เอาไปขายผมเก็บไว้ได้กี่อันเองดูสิ ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงจบไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับ